อย่างล่าสุดเนี่ยทางสวนะคะก็มีไปยื่นขอให้มีการถอนสำนวนของ DSI
อืม
ออก คือไปยื่นกับประธานกกต.
อืม อ่า
ใจความก็คือเขาบอกว่าเขาโอเค กับการที่กกต.จะสอบสวนแต่
อืม
อืม
ก็ไม่สบายใจกับการที่ DSI เข้ามา เพราะฉะนั้นโดยเขาอ้างอิงว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณทวีหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนั้นเนี่ย
อืม
มันก็แสดงให้เห็นว่ามันอาจจะมีความ มีชอบอยู่ ดังนั้นเขาอยากจะให้คณะกรรมการชุดที่
อืม
26 ที่เป็นคนไปออกหมายเรียกพวกเขาเนี่ย ให้ถอนออก
อืม
เพราะว่าคณะนี้มี
อืม
DSI อยู่ด้วย แล้วก็อยากให้สำนวนในส่วนที่
อืม
DSI ทำมาเนี่ย ให้เอาออก
อื
และให้กกต.
ม
ทำเอง
อ
โดืยเขาก็มีข้อสังเกตประมาณ
ม
3 ข้อนะคะ บอกว่ามันมีการไปละเมิดระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการรักษาความลับของทางราชการ
อืม อืม
แล้วก็ยกตัวอย่างบางอย่างที่มันทำโดยผิดกระบวนการอย่างเช่นการไปแปะหมายตามบ้าน
โอ้
อืม
แล้ว
ใช่
อืม
เอกสารเขียนว่าลับ แต่คุณใส่ซองใส
<laughs>
<laughs> แถมคุณยังเอาผู้สื่อข่าวไป
ไปด้วยเออ
มันเป็นการไปพยายามทำให้เขาเสียชื่อเสียงหรือเปล่านะคะ
อืม
แล้วก็ทำอีกข้อนึงคือเขาบอกว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เป็นกลางไหม เพราะว่า
อืม
อืม
ไอ้เรื่องการหัวสวเนี่ยจริงๆเท่าที่เคยทราบๆกันมันก็มีหลายเครือข่าย
อืม
ทำไมเหมือนกับว่ามาเฉพาะเจาะจงอยู่เฉพาะพวกเขาอันนี้มันก็เป็นประเด็นที่
อืม
เขาก็พยายามที่จะขอความเป็นธรรมในส่วนของเขา
อืม
ถามว่าสังคมอาจจะไม่ได้เห็น
อืม
ด้วยกับเขามากเท่าไหร่หรอก เพราะสังคมอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องการข้อเท็จจริงใครจะมาสอบก็เอาเถอะ
ใช่
แต่เอาจริงๆแล้วในคำร้องของเขาอันเนี้ยมันก็มีประเด็นอยู่นะ
อืม
แล้วเป็นประเด็นที่สังคมไทยไม่เคยสนใจนั่นแหละ
อืม
ก็คือ due process of law หรือว่าความชอบธรรมของกระบวนการ
อืม
เช่นคุณไม่สามารถที่จะเอา ศัตรู
อืม
มาดำเนินคดีกับคุณ
อืมอืม
อืม
หรือถ้ามันมีการทำกระบวนการที่ผิด อย่างเช่นถ้าตำรวจไปจับ
อืม
พี่เล็ก แล้วระหว่างการจับกุมเนี่ยไม่บอกสิทธิ์ของผู้ต้องหา
อืม อ๋อ
สิ่งเหล่านี้คือผิดกระบวนการยุติธรรม ถ้าเกิดมันมีเกิดขึ้นในคดีไหน ตามปกติคดีนั้นก็คือต้องหยุดยกเลย
อืม อืม
อืม
แต่เราจะบอกว่าเมืองไทยก็ไม่ได้เคยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อืม แต่ว่าเอาจริงๆแล้วประเด็นเรื่องนี้แต่เป๋าก็ไปฟังการวิเคราะห์ของบรรดากูรูการเมืองหลายคนนะคะแล้วก็ พอไปฟังพี่ตู่จตุพรเมื่อวานนี้
อืม
พี่ตู่เขาก็พูดบอกว่า คือมันก็ถูกพิธีกรถามนะว่าเรื่องนี้พี่ตู่มองยังไงเรื่องของประเด็นสวระหว่างการเคลื่อนไหวของฝั่ง
อืม
DSI กับการเคลื่อนไหวของฝั่งสว คือพี่ตู่มองว่าปลายทางมันควรจะจบแบบไหนอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะจะไปหาความตอนจบว่าใครควรจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะเนี่ยแกบอกว่ามันไม่ได้ ได้อะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันสร้างปัญหามันคือความบิดเบือนตั้งแต่ระบบเริ่มต้นของการคัดสรรแล้ว
อืม
แกก็บอกมันพังมาตั้งแต่วิธีการเลือกตั้งแล้วว่าไปออกแบบแบบนี้อ่ะคุณไปออกแบบแล้วคุณก็เป็นการออกแบบที่มันเป็นไฟบังคับหรือมันเป็นการเปิดช่องอะว่าให้เขาทำกันมีวิธีการทำแบบนี้กันมามันก็เลยมีผลออกมาแบบนี้แล้วสุดท้ายมันก็ไปเกิดการฟ้องร้องร้องเรียนเสียเวลาประเทศแกก็บอกแบบนั้น
อืม อืม
ถ้าต้นทางตั้งแต่วิธีการคัดสรรบุคคลเข้ามาเนี่ยมันมีความเป็นธรรม มีความชอบธรรมมีความให้สังคมมีความรู้สึกว่ายอมรับได้มันก็จะไม่เกิดปัญหาแบบนี้แกบอกดูทุกวันนี้เนี่ย
อืม
อีกโจทย์ตั้งใหญ่ๆหลายโจทย์เลยที่รัฐบาลเนี่ยควรจะไปขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาให้กับประเทศนะกลายเป็นว่าวันนี้สังคมเนี่ยต้องมานั่งดูกับไอ้เรื่องการฟ้องร้องสอยไม่สอยใครอยู่แบบเนี้ย
ใช่แล้วก็
แล้วก็ดูแล้วมันก็คือหวังผลทางการเมืองกันแทบทั้งนั้น
ใช่แล้วมันก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับกระแสข่าวตั้งแต่หลังเลือกตั้งใหม่ๆอ่ะที่บอกว่าคุณทักษิณแบบ ไม่พอใจเลยว่าเอ้าไหนว่าจะไม่ <chuckles> ไหนว่าคือเหมือนเป็นรายงานข่าวตอนนั้นนะว่าเหมือนสีพรรคสีน้ำเงินกับพรรคสีแดงเนี่ยตกลงกันแล้วว่าจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปสอยกันทีไปอะไรกันทีหลังอะไรอย่างนี้แต่เหมือนกับว่าคุณทักษิณอ่ะไม่
เอาเหรอ
happy ว่าอ้าวไหนว่าเหมือนไม่เข้าไปยุ่งอ่ะก็เลยเหมือนกับไม่ happy ที่พรรคสีน้ำเงินเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับสวอันนี้เป็นกระแสข่าวณเวลานั้น
อื ม
มันก็เลยเหมือนเป็นการบ่งบอกว่ามันก็ไม่พอใจกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็น่าจะหาพยานหลักฐานที่จะพยายามเล่นเรื่องนี้
อืม
นั่นแหละอืม
อืม สำหรับโบมองยังไงในประเด็นนี้
อืม
ก็คือการเลือกตั้งทุกๆครั้งอ่ะมันมีการโกง
อืม
ได้ทั้งสิ้นแล้วถ้ามันมีการโกงมันก็ควรจะมีการดำเนินคดี
อืม
อืม
แต่ไอการเลือกสวในระบบกติกาแบบนี้ต่อให้ไม่มีการโกงในลักษณะจ่ายเงิน
อืม อืม
มันก็ไม่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมอยู่แล้วเพราะคุณให้คู่แข่งมาเลือกกันเอง
อืม
มันคือ conflict of interest เมื่อวานก็คุยกับพี่ตาแป๋วไปคือ
เออ อ่า อ่า
คนจะเลือกด้วยแรงจูงใจว่าจะเลือกยังไงที่ฉันจะได้
อืม
จะเลือกยังไงที่จะตัดคู่แข่ง
อ่า
เออ
มันเป็นการไปหาวิธีการกลยุทธ์
เพราะฉะนั้นตลอดกระบวนการตั้งแต่ต้นมันคือการวิธี
อ่าอ่าอ่า
บอยกตัวอย่างนะพี่แบบรอบแรกระดับอำเภอเลยนะ
อืม
มันจะมีแต่ละกลุ่มอ่ะจะมีคนสมัครเข้าไปจำนวนค่อนข้างจะพอดีพอดีอะค่ะ
อืม
หมายความว่าถ้าใครได้แค่คะแนนเดียวก็เข้าไปได้เลย
อืม
อืม
ถ้าเป็นการเลือกแบบปกติ
อืม
สมมุติใน5คนมีคนโปรไฟล์ดีอยู่คนเดียว
อืม
ถ้าเป็นการเลือกแบบให้ประชาชนเลือกพี่คิดว่าใครจะได้รับเลือก
ก็โปรไฟล์ดี
ก็คือคนที่
เออ
ที่สุด
โปรไฟล์ดีใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นระบบให้คู่แข่งมาเลือกกันเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้ง5คนนี้ตกลงกันแลกคะแนน
อ่า เออ
อืม
เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าไปพร้อมกัน
เออ
อาจจะมีบางกลุ่มนะมี1คนที่มันเกินจากการที่จะจับคู่ได้อะ
อืม อืม
คนนั้นที่ได้ที่ตกรอบอ่ะคือคนที่โปรไฟล์ดีที่สุด
เออ
อืม
เพราะทุกคนมองว่าถ้าคนนี้ได้เดี๋ยวฉันไม่ได้เขาก็ไปจับคู่กันคนอ่อนๆอ่ะจับคู่แลกคะแนนกันแล้วก็เข้าไป
เออ เออ อื
แต่หมอเกตไม่ตกเนาะขนาดโปรไฟล์ดีขนาดนั้น
ม เออ อันนั้นเขามีพวกเขามีเพื่อนเขามีไอ้นี่เยอะ
อ๋อเหรอ โปรไฟล์ระดับศาสตราจารย์ยังไม่ตกเลยเห็นไหม
<chuckles>
ก็เนี่ยค่ะก็เลย
เออเนอะมันออกแบบมาแบบนี้เนอะ
ใช่ใช่ถึงบอกว่ามันก็แยกประเด็นแหละอย่างที่คุณจตุพรพูดมันก็ถูกว่าสนามนี้มันไม่มีอะไรที่จะออกมาดีได้
อืม อืม
อืม
จากกติกาให้คู่แข่งเลือกกันเองอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันมีการทุจริตที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้นผิดกฎหมายไม่ได้หมายความว่าฮั้วนะเพราะเมื่อวานเรา
อืม อืม
อืม
คุยกันแล้วฮั้วมันไม่ผิด
อืม
เพราะมันคุยกัน
เพราะกติกามันหัวได้
มันจัดการกัน
เออใช่
เออ
มันเปิดช่องให้ทำแบบ
มันเครือข่าย
ใช
นั้นอยู่แล้วแต่ถ้ามีการจ่ายเงิน
่
อืม
ตรงนี้ยังไงก็ไม่ว่าจะเลือกระบบไหนก็เป็นความผิดแ
อืมอืม
อืม
ต่ว่าจับให้ได้ละกัน
คือต้องขยายความให้ชัดว่าถ้าจะผิดคือฮั้วโดยการให้อามิสสินจ้าง
อืม อืม
จ่ายเงินนั่นแหละถึงจะ
ใช่
ใช
จริงๆใช้คำว่า
ผิด
่
โกงอ่ะจะตรงกว่าเพราะพอใช้คำว่าฮั้วเนี่ยมันก็จะ
เออใช่ คนก็เลยงง
ใช่ๆเพราะเห็นมีคนบอกเหมือนกันว่าในเมื่อระบบมันออกแบบมาแบบเนี้ยมันไม่ผิดการที่แบบ
งง
อืม
จะต้องมาตกลงกันเครือข่ายมากันเป็นเครือข่ายอย่างเงี้ยเออ
คือฮั้วในเชิงบริหารจัดการเขาเปิดช่องให้ทำได้ไงแต่ถ้ามันมีเรื่องพอมันไปผิดเรื่องมี
อืม
ทีเนี้ยการจะเอาความผิดก็คือคุณต้องไปดูว่าเส้นทางการเงินน่ะ
เขาก็เลยไปยัดเรื่อง
เขาพิสูจน์ได้ว่าเขามีการจ่ายเงินกันแล้วต้องบอกว่าการจ่ายเงินนั้นด้วยเหตุผลจากการตกลงกันเรื่องในการเลือกสวหรือเปล่าด้วยนะต้องพิสูจน์ให้ได้อีกไงซึ่งมันก็
อืม อืม เออ
ไม่ง่ายเนาะเพราะงั้นก็อย่างที่บอกว่ามันต้องใช้เวลาในกระบวนการอีกเยอะเลย
อืม
เนาะ
ใช่ดังนั้นถ้าเราไม่อยากประสบเหตุนี้อีกอ่ะในอีก4 ปีข้างหน้า
เปลี่ยนกติกา
อืม
สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องแก้
เถอะ
แก้
ใช่
รัฐธรรมนูญ
อืมโอ้โฮ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญไอ้ข้อแรกของเรื่องวุฒิสภาเนี่ยก็คือบอกเลยว่าให้สวมาจากการเลือกกันเอง
อืมอืม
ใช้คำนี้ไม่รู้คิดได้ไง
เออ โอ้โฮแล้วเมื่อไหร่จะได้แก้รัฐธรรมนูญล่ะเนาะ
ก็เคยพูดกันเนาะว่าเราดูทางแล้วเหมือนหมดหนทางมากเลยเป็นรัฐธรรมนูญที่กระดูกเหล็กมากเลยนะรัฐธรรมนูญ 60เนี่ย
โอ้โฮ แล้วแก้ยากด้วย อา
<laughs> และเป็นรัฐธรรมนูญที่ทำให้ประเทศเนี่ยเจอแต่กับดักเจอแต่หลุมพรางเยอะไปหมด
ใช่วาง ใช่วางกับดักไว้จนกับดักซัดกันเองเลย <chuckles>
อืม ใช่ๆนี่แหละมันเลยทำให้การเมืองมันมาเกิดปัญหากันแบบเนี้ยเพราะงั้นมันก็น่าจะต้อง
อืม อืม
มีเสียงบอกเนาะเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนี่สำคัญเลยนะคือต้นทางคือสารตั้งต้นหลักเลยในการที่จะเรียกว่าถ้าคุณจะแก้ปัญหาทั้งระบบของประเทศเนี้ย
อืม อืม
ค่ะ
มันต้องกลับไปที่รัฐธรรมนูญ
คือตอนเนี้ยมีกองเชียร์ของขั้วอนุรักษ์นิยมเขาบอกว่าเนี่ยรออยู่เมื่อไหร่จะมีคนมาจับเคลียร์สักทีหมายถึงสีแดงกับสีน้ำเงินเมื่อไหร่กรรมการจะมาแบบ
อืม ก็นี่ไง
นั่งจะมาจับเออปรากฏว่ามีข่าวมีเสียงมาจากคณะกรรมการ
เคลียร์ยังไง
กรรมการพี่กับกรรมการแป๋วเนี่ยกับกรรมการพี่เล็กกับกรรมการตาแป๋วคนเดียวกันไหม
บางท่าน ไม่ คณะ ไม่ ไม่เขาบอกว่ามีกรรมการบอกเลยว่าไม่ยุ่ง
<laughs> อ๋อ
ไม่ยุ่ง
เหรอเออนี่แสดงว่าเรากรรมการคนเดียวกันนะเนี่ย
เคลียร์กันเอง เคลียร์กันเอง
ข่าวเดียวกัน
เออ
<chuckles>
ไม่ยุ่งนะเคลียร์กันเอง
อืมอ๋อ
เออคือไอ้ คือที่ทุกคนคิดว่างานเนี้ยจะต้องถึงมือคนเนี้ยหรือถึงมือผู้ใหญ่ท่านเนี้ย
อือฮึ
แต่ไม่ถึงแต่ไม่ใช่ลุงนะแต่ไม่ใช่ลุงนะไม่เกี่ยวกับลุงนั่นแหละ
อืม คือที่ตะเป๋ารู้มาเนี่ย
อืม
อืม
กรรมการเนี่ย คือพูดตั้งแต่ต้นทางเอาเลยว่าแม้กระทั่งเรื่องดีลอะ
อืม
เรื่องดีลที่คุณทักษิณกลับประเทศเนี่ย
อืม
กรรมการนี่เขาก็บอกเลยว่าคุณจะกลับเข้ามาแล้วคุณจะต้องมาเข้าสู่เงื่อนไขอะไรยังไงเขาก็ไม่ยุ่งนะ
อืม
คุณต้องไปจัดการดีลเอง
ใช่
คุณต้องไปคุยไปหาเส้นทางเส้นทิศทางอะไรของคุณเองคุณต้องมีทีมกฎหมายในการไปคุยกับฝั่งนู้นอะไรยังไงคือ
ใช่
วันนี้เราก็กำลังมองเห็นความเป็นคุณทักษิณวันนี้เราว่าเขากำลังระส่ำมากนะเพราะว่าอะไรไหมพี่เป็นพรรค
คือ
เพื่อไทยหรือว่าคุณทักษิณเป็นผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ มีอำนาจบริหารสูงสุดในมือ
อืม
แต่ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้ผลงานชิ้นโบแดงอะไรก็เข็นไม่ออกเลย
ทำอะไรไม่ได้
อืม
เป็นพรรคที่ถ้าจะบอกว่าการกลับมาด้วยดีลแถมมีไพ่อนุรักษ์นิยมอยู่ในมือด้วย
อืม
แต่ตัวเองก็เนี่ยติดหล่มนิติสงครามแบบที่ก็ถูกเล่นแบบ
อันเนี้ยเป็นสาเหตุที่คนเริ่มใช้คำว่ารัฐล้มเหลว
อืม
เพราะว่าไม่
ใช่ใช่
อืม
ได้แปลว่าเราล้มเหลวอยู่นะตอนนี้แต่คือสภาพมันคือทำอะไรไม่ได้
อืม
ใช่
มันคล้ายๆอัมพฤกษ์นิดนึงเนอะ
อืมอืม
ทำได้บางอย่างทำงานรูทีนได้
อืม
ถ้ารัฐล้มเหลวคือแม้แต่งานรูทีนก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ทำงาน
อืม
จริง
รูทีนได้ แต่ถ้าจะทำสิ่งใหม่เนี่ยก็มีกับดักมากมายที่จะเกิดขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็
อืม
ใช่
สภาก็มีปัญหากันตลอด
ใช่พี่ว่าคุณทักษิณนะเขาพอช่วงสักนี่เท่าไหร่นี่เขากลับมาจะครบปีแล้วใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่ตั้งแต่
อุ้ยเร็วจังเลย
สิงหา
น่าจะครบแล้ว
เหรอ
ตั้งแต่สิงหา
โอ้ใกล้แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
เนาะ
ใช่ๆสิงหา 22สิงหา
สิงหา
เร็วมากเลยอ่ะแป๊บเดียว
เออ พี่ว่า
ปี 66พี่จะ2
เอง
โอ้ยปีกว่าแล้วดิโอ้ยตายแล้วทำไมมันดูเหมือนเร็วเลยนะมันดูเหมือนแบบปีหนึ่งเนอะ
ปีแล้วอืม <chuckles>
อ๋อจริงเหรอ
ค่ะ
นี่โอ้นี่ตั้งแต่66เหรอ
อ๋อคุณทักษิณเขากลับมาตั้งแต่คุณ
ก่อนเออตั้งแต่คุณเศรษฐาเออ
เศรษฐารับตำแหน่งวันเดียวกันกับที่ยกมือโหวตคุณเศรษฐาดิฉันจำได้
ใช่ ใช่ คือแต่พี่อะความรู้สึกว่าเหมือนคุณทักษิณน่ะน่าจะคาดผิดหรือว่าผิดหวัง คือเอาเรียกว่าคาดสถานการณ์ผิดดีกว่า คิดว่าการที่ตัวเองกลับมาด้วยเพราะดีลแล้วก็มีขั้วอนุรักษ์นิยมด้วยเนี่ย คิดว่าทุกอย่างมันจะ smooth as silk แบบ
อืม
อืม
มันเรียบง่ายทุกอย่างอะไรมันหมดเลยแต่
ค่ะ ราบรื่น
ใช่พี่ว่าแล้วบางอย่างเนี่ยคือทำให้คุณทักษิณชะล่าใจคิดว่าดีลกับอนุรักษ์นิยมและมีคนคอยช่วยมีคน back up แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้หมายความว่า เขาจะต้องคอยช่วยทุกเรื่องไปตามเคลียร์ให้ทุกเรื่องหรืออะไรเงี้ยมันก็เหมือนตอนที่ว่าทำไมตอนนั้นคุณเศรษฐาถึงโดนโดยที่ฝั่งเนี้ย
<chuckles>
อืมอืม
เขาคิดว่าคือเขาไม่ทันตั้งรับไงเขาคิดว่ารอดเขาก็เลยไม่ได้ไปออกอาวุธหรือว่าไม่ได้
อื ม อ่า
ไปช่วยส่งพลังเสริมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนั่นแหละมันก็แต่อย่างหนึ่งกฎหมายเรื่องกฎหมายมันชัดด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี
อ่า กฎหมายมันเข้าทาง
ใช่เพราะฉะนั้นมันมีอีกหลายหลายอย่างที่มันทำให้เห็นได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องคิดว่าต่อไปเนี่ย ต้องทำเองหมด
อืม
ไม่ใช่ว่ารอคนที่เขาช่วยดิวอะไรเงี้ยมาเป็นคนเคลียร์ให้ต้องทำเองหมด
อืม อืม
อย่าไปคิดคุณทักษิณอาจจะหวังว่าเฮ้ยฉันมาขนาดเนี้ยมันต้องมี อะไรพิเศษช่วยฉันสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่า
อืม
ตรงนี้ต้องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร